กินกับตัวนี้เนาะจับจับกระทุนตึ๊บอันนี้คือทงทงมันใส่มาคีนมัดตกใจไห <ś c oughs> มโดยหมูอยู่ทางเขตนี่เขาขายราคาแพงเกินไปพี่น้องตัวใหญ่ๆหญสิบกว่าล้าน,น ไปเกี่ยวเข่าขดเข่าชัชารอชัดชารออันนตกกรไปเนาะจังกเนาะฝนตกกรไยิ้อม้งย้ะกี้ดเข่าเนาะุดเข่าไปเกี่ยวเข่าชูก็ว่าถอยบนนังกใช่ยนาะมันเนี้ไยังลายบ่เข่านะบลายเลยนตกเลยุนตกก็หยุดก่อนลายฝน ถั่วเกี่ยวโบแล้วเนู้ขัวเยิ่แล้วยังบ่าเยิ่งนะพีมันเยอะแยะเลยนาทีไปคนเดียวนี่บอกอ๋อคนเดียวอมาเลยเถาเ่าเมียเ่าแล้วเมียเ่าแล้วเราหนาวเราจะไปเมียเ่าแล้วเราหนาวเราบ่ไปไปเราไปคนเดียวพี่น้องเลยคนเดียวไปเถาไปเกี่ยวเขถาคนนี้พี่น้องเห็นบ่บอกอนครัวอยู่นี่เฮือนเฮือนนอนอยู่นี่นี่น้อง เพื่อนคั่วนี่จะมีไม้เต็มกล่องตารางแบบฉีเลยเต็มกล่องตารางกับฉีเพราะว่าช่วงฤดูหนาวนี่ไปหาไม้นี่บุญยังมีแหละเพราะว่าชาวบ้านเขาเจ้าไผ่ไพ่พก็อยากไปเอาไม้พี่น้องเห็ดหาไม้มันขาดมันบ่มีเนาะถ้าว่าไปหาช่วงฤดูหนาวนี่บ่ม,มีไม้ใช่ช่วงก่อนฝนนี่เขาจะเก็บเขาจะเกี่ยมไว้ไม้เต็มกล่องตารางแบบฉีแหละเนาะอ้าวโตบรรยากาศพี่น้องเอ้ยพุ่น ผู้ขังลังนี่จะเป็นผู้สแสดงลาวเวียดนามเด้อเห็นบ่ตัวน,นี้จะเป็นอันอ่าระหว่างสาแสดงลาวเวียดนามที่ว่าติดจอดกับลาวผู้น่วยนี้เหยียดยาวฮอดเวียดนามพี่น้องและผู้น่วยนี้ก็เหยียดยาวฮอดอันเมืองสมุยแขวงสารวันเลยทางหน้าเฮานี่ยยังเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะยังเลาะไปเรื่อยๆเบิ่งภาพบรรยากาศในช่วงฤดูฝนอยู่ในเขตสนมดลาวเฮาเด็กน้อยช่วงนี้เขาก็บ,บ่ได้ไปงหงหำมุงเฮียนเลยพี่น้องเนาะเขาก็สิไปแต่ดินและยามนี้ นี่มาอยู่ในกล่องตารางนั่นใช่แล้วบดได้ไปใช้นีบ่บันชวนบักละสบายดีสบายดีสบายดีบด้ไปองเงียนบ,บอวันเสาร์เนาะบด้เข่านเนาะอ่าตุ้งเจ็กน้อยในเขตชนบทเฮากับบดได้ไปใช้พี่เนาะก็คือเห็นเนาะเวลาเขาวันอยู่เฮือนอยู่ชานเขาก็หลินตามกล่องตารางเฮือนแบบซี่แหละ อันนี้คือชนเผ่าปโกโกะดโดสุดท้ายคาถาว่าใสภาษาที่ว่าเขามาอยู่ในนี้ต้องได้ใสภาษาชนเผ่าเท่านั้นพี่น้องหรือว่าภาษาเวียดนามที่มาต้องมาลงกับเขารถจักรทังนี้หรือว่าโมอเตอร์ไซค์ทั้งนี้จะเป็นรถเวียดนามนมาแทนมาแต่เมืองกวงจีนรถก็ที่นี่เขาจะซื้อมาแต่เมืองกวงจิพี่น้องคนล่าเขาอยู่ในเขตโวนบทเนี่ยเขาจะสามารถเดินทางเขาเวียดนามได้เนาะแม่นบอ เบิ้งไอ้เบื้งเน่ยไปใส่น่ะเอาพี่เอาพี่เอาพี่ก่อนเอาพี่อันยังอันนี่นะเออกระทุนเอานี่คือการละลิ่นรือว่าของเด็กหน่อยในโนบทไปหาอยู่หากินกับตัวนี้เนาะจับจับกระทุนปึ๊บอันนี้คือทงทงมันใส่มากีนมัดใส่แอลจังทีเลย <laughs> ไปหายิงนกเขาป่าไป้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละหนทาง อยู่ในบ้านกระเจ้าเนาช่วงฤดูฝนกับชีเป็นประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะเมื่อวานเขานี่เป็นหมบานที่ว่าอยู่ชายแดนลาเวียดนามเวลาฝนตกอยู่เวียดนามทางนี้ก็จะได้รับฤดูกาลจากเวียดนามไปพ้อมนเนอะเขดแห่ฝนตกตลอดพี่น้องเริ่มแต่เดือนหาจนหอดเดือนสามหอดเดือนสามของปีต่อไปได้พี่น้องเลยเนาะที่ทางเขตน,นี้ อันนี้คือไม่คือฟืนเพลนเต็มกล่องตารางนี่แมียนมดเลยเนาะไม่ฟืนนี่เต็มกล่องตารางนี่แมียนมดเลยพุน่นเขาจะหากาเกียมไว้เพื่อว่าอันนั้นถ้ายถึกช่วงฝนเนาะแล้วก็มาหอดช่วงหนาวพี่น้องต้องมีฟืนปะไว้จนมืดนในกล่องนี่กล่องตารางเฮือนซานขาเจ้านี่ถ้าว่าบ่มีบม่มีในช่วงหนาวนี่แปลว่าโอ้เจ้านี่ขาดแล้ว บ่มีแนวแต่งอยู่โคกินแล้พี่น้องเลยเนาะบ่มีเสื้อเพิงแล้วในการแต่งอยู่โคกินต่างๆมาตบรรยากาศเย็นเด้อพี่น้องทางเขตน,นี่อากาศหนาวนเนี่ยเหมือนเงินซานเหมืนโอ้ตัวสู้นี้ก็เงียบพี่น้องเงียบเงียบเงียบมาเลยผมคอยเห็นข้าเจ้าลงจากเง,ง,ง,งินจากซานมาไหนมันหนาวนะทางเขตน,นี่ทั้งหนาวทั้งฝนเนะาะทั้งหนาวทั้งฝนเลยบ่ได<อ>้ไปชั ก็ต้องได้พัดเข่าอยู่ทั้งเฮื่อนพี่เมืองนี้นี่อันนี้คือวังยูวังนอนแหละก็เป็นเฮือนครัวไปพรอ้อมโบได้ไปใส่นอ้อปุ่นกระต๊พัดเข่าอยู่ทั้งเฮื่อนเลยพัดเลยพัดเลยตัวนี้คือหน้าที่ของผู้หญิงเพื่นถาโบเห็ดบ่ได้เลยพี่น้องถ้าบเห็ดนี่โบมีเขาหนึ่งที่แน่น โดยไปได้บ่เนี่ยโดยไปได้เออเขาให้โอ้เขาให้อันนี้เฮือนคั่วนาะเป็นเฮือนคั่วล้วก็เป็นวังนอนพร้อมเป็นเฮือนอยู่อ่ะนะพี่น้องเกทั้งคั่วอยู่ในเลยเตาไฟเหมือนกันดิตรงนี้เข่าก็เมียนอยู่ในน้ำมาอันเจี๊ยแล้วบนอ้อมเหมือนกันคนนั้นกูบุกไปไอ้เนาะเราไอ้กัน เขาให้เขาให้ทั้งนิม็ดเงาๆเนาะนีแ่แลลหละบ่ผัดอีกโน่นเห็นมั้ยยังหลายอยู่ด้วแมนเมื่อเล่น,นเลยนี่เนาะนนผัดเอาขีแกบออกหรือว่าขีเฟืองออกอไม่แ้วแล้วกับเพิ่งเอาใส่สอบใหม่เข้าไปบัดเวลาไปตั้ไไตมไปตั้มไปสีมันจึงสบายเนาะ ต้องเหยียบก่อนต้องบีอีก่อนพพี่น้องทางเขตนี่ก่อนจะได้กินเข่าเนี่ยบริสุง่ายลูกแต่ชาซาตั้มเขา่าทางนั้นอ้ายเนาะปีนหนาไปชนพู้เลยห <laughs> มู่บ้านดั้งเดิมของชนเผ่าปะโกะกะโดเฮา หมื่บวานนี้บบมีกิจกรรมอย่างหลายพี่น้องมีแต่โบหนุ่จะมาถ่ายวิถีชีวิตชาวบ้านค่าเจ้าให้พี่น้องได้เบิ่งลวกับ,บรรยากาศในยามฝนตกอยู่ทางเขตน,นี้ให้พี่น้องได้เบิง่งเนาะเฮือนชานเขานี่ใหม่เต็มกล่องตารางทั้งมดเลยมามาวังนี่เห็นกระเต๊กพี่น้องเนาะถ้าขาดต้นนี้ไปนี่แปลว่าโอ้การแต่งอยู่ครัวกินนี่บบมีเชื้อเพลิงแล้วเนาะอยากหนุนยากแหละพี่น้อง ถ้าขาดขาดตัวนี้ไปนี่ออ,อย่างเลาะไปพี่น้องคือเห็นบรรยากาศก,าก็<ม>เขาก็อยู่ในเฮื<ม>่อน<ๆ>ในซ่านนี่เนาะม,มัมีไัลงมาจาักคนเลยอยากน้อยเนาะคนที่ว่าเขาจะเขาอันมาหลินมาเที่ยวพี่น้องในหมู่บ้านแบบนี่เนาะมีแต่บนโนดกับทีมงานนี่แหละ ได้พาพอ่อม่พี่น้องก็บิ่งบรรยากาศยามฝนตกทรงฝนตกพี่น้องคือเือนคนนี้คืเอเือนลังนี้นี่เขาจะมีทั้งหงสีและจะมีทั้งอันนั้นพี่น้องจะมีทั้งอันอันเค่องตาเขาบูฮานเนาะก็คือเป็นคกแบบซี่คกเนี่เป็นคกอันที่ว่าชาวบ้านเขา,เาไาขาว้ตาเขาเวลาเขาบลูํตาแล้วเขาจะง่วงไว้แบบซี่พี่น้องเนาะเพราะว่าบไหยไก่หรืออัน ไก่เป็ดขี่ใส่เนาะมังม่องในมงโมนดเห็นม้าขึ้นไปนอนพี่น้องอ้าวฝนก็เริ่มตกม่อีกแล้วพี่น้องเลยตกมาปอยปอยปอยฝ <c oughs> นค็ัชาวบ้านอยู่ในเขตนี่นี่นอกจากปลูกฟังแล้วพี่น้อง <c oughs> งานกเกษตรต่างเลยพี่ก็เห็ดเลยเนาะ เกี่ยวกับการเลี้ยงสัดพี่น้องเนาะนี่จะเป็นไก่ไก่แบบซี่นี่เขาเจ้าจะเลี้ยงไว้ค้ายแน่พี่น้องไว้สอยเหีดประเพณีขาเจ้าแน่นาะเพราะว่าทางเขตนี่นี่ส่วนใหญ่ถาว่าบมมีเงินบมมีคำเอาไกลนี่แหละไปสอยกันในงานเห็ดบุญเห็ดประเพณีต่างๆอยู่ในหมู่บ้านพี่น้องเนาะนอกจากนั้นนี่ยังมีเลี้ยงหมูอีกพี่น้องนี่ตัวนี้จะเป็นคอกหมูเผินเพิน,พนเลี้ยงหมูไปพร้อมตัวนี้จะเป็นคอกหมูเพินพี่น้อง หมูอยู่ทางเขตนี่เขาขายราคาแพงเกิไดไปพี่น้องตัวใหญ่ๆสิบกว่าล้านนะสิบกว่าล้านก็นป 20, น 20, นะิประมาณสองหมื่นพี่น้องสองหมื่นบาทประมาณสองหมื่นบาทตัวน,น้อยๆนี่ตัวน,น้อยๆนี่แพงเกิเนาะอ่าบอนอดไปทามอยู่ทางเขตเชโบนตัวหมูน,หน้อยๆพี่น้องน,น้อยๆนะหมูกระตอพนะี่นาะยังถือตัวหนึ่งพันกว่าบาทพี่น้องประมาณพนะันห้าพันหกอะไรหมูแซ่แกะตออยู่หน้าตลาดเชโบนนะพี่น้องเนาะ อันนี้โมเมนมูกระโตเนี่ยจะเป็นหมูหมูพันอยู่ในอันเขตลาวเวียดนามเราพี่น้องนะนเนาะแนวพันกับเจ้านี่เอามาแต่พุนแหละเอามาแต่เวียดพี่น้องมันจะใหญ่สุดกับสิประมาณซัมนี่พี่น้องประมาณซัมนี่โตซัมนี่เขาขายสิบกว่าล้านพี่น้องสิบกว่าลล้านถืออยู่สองหมงงงื่นบาทถือว่าราคาสูงเลยเนาะขายเนี่ยพี่น้องแล้วก็เอาไว้ซอยหีดซอยคลองเนี่ยเนาะถ้าว่ามีหีดมีคลองต่างๆเขาก็จะเอามีหมูนี่แหละไปนํา มีงานแต่งพี่น้องมีหมูมีไก่เนาะในงานแต่งทางเขตนี้มีหมูมีไก่มีงัวมีควายพี่น้องเนาะเขาเลี้ยงไว้ก็เพื่อสิ่งนี้พี่น้องถว่าบ้านหนึ่งมีงานแตง่งงานก็นต้องใส่งัวใส่ควายเนาะเอายางแล้ะเละหมู่บ้านพันต่อพี่น้องเนาะก็คือเห็นหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ว่านาสนใจเนาะอยู่ตามหัวภูพี่น้องภูอ้อมหอบ เงื่อนชาญนี่โอ้ยมีแต่ไม้เต็มกล่องตารางเลยแต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่มันบ่มีพี่น้องแบบสีน่นี่ไม้แบบสีน่นี่ส่วนหลายเฮาก็ใช้แต่เตาแก๊สพี่น้องเนาะหม้อไฟฟ้าอ่าใส่ถ่านสําเร็จรูเปเรียบร้อยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนี่จะใช้ไม้แบบสี่เนาะปะไว้ในกล่องตารางเฮือนไผเฮือนมันถ้าว่าบ้านเฮานี่จะบ่เห็นแบบสีแ่แหละถ้าว่าไปใช้แบบสีน่นี่โอ้อันตรายพี่น้องอันตรายก็คือถ้าว่าเกิดไฟไหม้อัคคีภัยต่างๆ่างในมดในเฮืนนอนเนาะแต่ว่างขางเขตนนี่นี่ เป็นเขตที่ว่าฤดูหนาวสุดท้ายพี่น้องแล้วกา็ซุ่มแบบซี้แหละสุดทลายจะบ่เกิดไฟใหม่เนาะบันชวนบันชวนจากแก้วเนาะทางนี้เนาะอ,กอืกินขนมอันนี้เอื่อยกับน้องบ่ดะเอออเื่อยนี่ชื่อยังชื่อตาชื่อตาน้องเด็มินตันโอ้มินตันน้องกับเอื่อยพี่นอ้องเนาะอายุจักปีแล้วเอื่อยนี่ สี่ปีน้องน้องทายกับเอือยไอ้ก็มีขนมคือกันได้จ่าบอจ่าแก้วบ่น้องมินตาอายุสี่ปีทางนี้นี่แต่งงานแล้วแต่ไปง่ายออกจากครอบครัวแล้วไปอยู่ที่พวแล้วขอบใจกันขอบใจไหมด้วยให้น้องเจ้าเด้อสองคน อยู่กันจะคนหนึ่งสี่คนผัวเมียแล้วกะลูกเออแต่งงานแต่เดนมหรือเป่เดิเออแต่จกปีแล้วหกปีเลยหกปีแหละอยู่นี่นะอันนี้มาอยู่เพื่อนผัวันปะเออแต่เจ้าเจ้าอยู่บ้านไหนตะกี้คอยอยู่บ้านเซ่เซ่พินเซ่เห็นบ่บแานบ้านเซ่เซ่อยู่ในนี้เออแต่งงานกันแหละกะมาอยู่บ้านผัวพี่น้องมาเห็นเพื่อนน้อยอยู่เนาะ เงินพัวอยู่ทางใดเงินพัวหลังใดนี่เี่เหินพัวเออเหินพัวเลยบ้านละตัวบ้านละตัวเลยเกินคอยในี่บ้านพ่อแม่คอยบ้านเซ่บ้านเซ่เออแต่งงานแล้วมาอยู่พี่เออมาอยู่เงินพัวโผลเหตุเป็นหลังอยู่พี่น้องอยู่แบบนี้นี่เพิ่นก็ค่อยหาได้นี่คือเสาเฮือนเพิ่นเสาเฮือนเพิ่นก็กเกลี้ยมเนาะเวลาเพิ่นอีกสองสามปีหรือว่าสี่ปีข้างหน้าไปพี่น้อง ผลพอมีเงินมีคำมีทรัพย์สินหน่อยหนึ่งผลกับชีเฮ็ดเขารังใหม่เพราะว่าลูกนี่เริ่มใหญ่ขึน้นนับมือบมมีห้องนอนให้ลูก <c oughs> ใครอยู่่นยังได้ลูกสาวกับลูกชายลูกสาวนี่หนึ่งปุ๊บแต่งงานออกไปจะไปอยู่น้าผัวหลังจากลูกชายปุ๊บแต่งงานไปเหม็นมาอยู่น้าแม่พาไผ่เขามาเบียกง,งานต่างๆนี่ยกัสิให้ทั้งลูกไพ่เป็นคนเหตแทนแบบนี้เนาะ <c oughs> อซอยกันบบดนี้ก็สิม,มีแห้งเสริมติอ <c oughs> แต่ทางเขตชนบทเฮามีลูกหลายเ <c oughs> พื่อนหนึ่งต่ำกว่าสี่คนขึ้นเนาะทางนี้ก็คือกัน,น,กนอีกจังน้อยเพล่ะเพื่อนกันเ <c oughs> ขาโมกขับใจเด้อเอออ่ะนี่ก็เพื่อนล้างโมยใหญ่จะเป็นห้องนอนเพื่อนอะไจะเป็นเพื่อนครัวเพื่อนเนาะแต่งอยู่ข้กินอยู่ในเลย <c oughs> ทางเขตนี่เพื่อนจะบดไอ้อันนั้นเพื่อนจะบดเด้เห็ดเต,ตาไฟอยู่กองตารางคือทางบ้านเฮาเพราะว่าเพื่อนอยู่ในป่าในเขาพี่น้องอยู่ในดง อันตรายเนาะต้องเหตุอนครัวไว้ขังในเือนเพราะว่ากางคำกางคืนนี่แต่ก่อนมัน่มีไฟฟ้าพี่น้องถ้าว่าเพิ่นจะมาแต่งกินอยู่ลุมกระยานงูย่านสั์ป่าต่างๆแนวมันบ่ดีก็ย่านพี่น้องแต่นั้นเพิ่นต้องเหตุอนครัวไว้อยู่ทางในเหือนแบบสิเพราะว่าการแต่งอยู่ครัวกินต่างๆให้สะดวกสบายเกา่กาเนะเาะเ้าย่างเลาะหมู่บ้านพี่น้องเลย ฝนตกลินลงเรื่อยหลายวันโบเวนว่าพลาล้มตึมเงียบสงบขนาดเลยมาสุดนี่ชาวบ้านับเจ้าจะพากันโบลงจากเฮือนจากซานเลยนะสบายดีบักละ บายดีเอาน้องบอยานมาจากแก้วมาจากแก้วบ่กินขนมมาละยานมีน่น้องพุ่นเอาเด้อเด้อไอเอายห้เด้อไ <c oughs> ห้แหละทางนั้นยานโมโนด คนย่านหมอหน่พี่น้องเลยนาะไปก่อนไปก่อนเล็กน้อยจนย่านเขาบอกเขาเป็นแพทย์เป็นหมอแล้วเขาย่าไหมเต็มเลยย่างไปเลยรื่อยพี่น้องทนานทาจน,นจะโดยแล้วสบายดีจะโดยบ่กินข้าว บน้าวนอะนี่นอน,อนกแกเชื่อเลยเจ้าบสังเแหบทะเอามาคำน่อยขอบใจหน่หมเอาให้อ้าเจ้าเอาปั่นกันเด้เอปั่นกันเอาจ้าเอาขอบใจหน่ <c oughs> ปั่นกันปั่นกัน อาพี่น้องเยเนาะอีพี่นี่กะพ่อหนกก็ได้ภาพพี่น้องมาถี่หมู่บ้านสแสดงลราเวียดนามเนาะเป็นหมู่บ้านที่ว่าโอ้ฝนตกตลอดเลยนาะฝนตกนี่แต่เดือนเ,อเริ่มแต่เดือนหาพี่น้องจนหอดเดือน3ปีต่อไปเลยเพราะว่าบ้านพี่น,นี่เป็นหมู่บ้านที่ว่าที่กับสแสดงลราเวียดนามได้หับระดูการจากเวียดนามไปนาพี่น้องเลยหมู่บ้านนี้มี3 4สระดู <c oughs> ในแต่เดือนหาเดือนนาะ ก็คือเห็นพี่น้องเลยเวลาเขาเขามาเนี่ย,ยก็จะเกลื่อนจกแสะเนี่ยน่อยหนึ่งเนาะอ่าอีพีนี้ก็จะมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะกับโบได้ถ่ายทำรายละเอียดรายบันไดให่อแม่พี่น้องได้บิ่งเนาะก็ต้องข้อขอมโกขบใจมาสุขสุขคนที่เขามาติดตามรัสชมพี่น้องเนาะขอขบอมขบใจหล,ลายๆติดตาม,ะมระรับชมไปทำกันไวอีพีนหน้าบ่อนหลวงกับทีมงานจะพาพมพ่่น้องไปทางใดเนาะ,นะ